สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ อยู่อั่นวัดป่าบูรพารามคือเก่าล่ะจ้ามาจอบเบิ่งนาคสิขึ้นเสาคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เกาะติดนาคสิขึ้นเสาเด้อค่ะเด้อ เอ้าแต่ว่าบัดนี้เหลียวไปคือจังเห็นนั่น
มาเบิ่งตีตะมัด
เกรัตมานี่ตีตะหมาดใส่ปันจิต
ดินให้โลก
แม่เอาตัวใดล่ะบัดที่นี่
จังว่าหาอยู่นี่ หาเลขมากก่อน
โอ้เราหาเลขมักเลขมักพะนะพี่น้อง ถ้าสิจัดตัวใดเนาะเนาะ
หาตัวมากก่อนเด้อ พี่น้องเด้อแต่ว่าแอดมินนี่มักหาเก็ดกับหกเก็ด
ตัวมักตัวมัก มักหาเกตกับหกเกตพะนะ
เอาพวกใครมาหาให้แต่แม่ หาเก็ดกับหกเก็ด
มันบ่มีไหมครับ เลขดังเนาะ
ก็ย้อนเบิ้งผู้ขายด้วยเก็ดตัวเจ้าทายไปเบิ้งผู้ขาย
<laughs> เจ้า เบิ่งผู้ขายดูบุญพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งผู้
นั่งหันหลัง
เบิ่งเอามากตัวใดเรียกเอาเลย
ขายพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
ก็มักหาเก็ดกับหกเก็ดนั่นแหล้ว
เออมันก็บ่มีแล้วครับหารัก
<laughs>
โอ้ยตาย
ตายตายเลขหกกับเลขกัน
แม่นครับ
หาเก็ดกับหกเก็ดนี่มันดังมาแต่จังไดเนาะผู้ขายมาเว้าสู่ฟังแหน่
เก้ามัน มันดังมาแต่ใสผู้ขาย
ซื้อให้แต่ว่าท่านได้ไปเอาลอตเตอรี่พุ่น
แล้วเบิ่ง
ตัวใด
หกเจ็ดเจ็ดหก
อืม
เอาบอกมันมาแต่ใสมาเว้าสู่ฟังแหน่
จักบ่ฮู้กัน เออ
ปาดเขาเจ้าใส่เงินไว้น่ะ
เออ
ฟังฟังเอาดู
อืมเขาเจ้าเอาเงินจำไปเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ตั้งแต่ตองวดแม่นบ่
อืม
แปดเจ็ดติ
เอาทางคุณกินเขาแล้วมั้ง
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดสี่เจ็ดตัวบาทนี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเมื่อวานเฮาก็ได้มาอยู่นั่นเด้
สองสี่เจ็ดเด้หมู่บ้านนี่อืม
จังว่านั่นล่ะ
สองสี่เจ็ดได้มาหมู่บ้านนี่
สี่เจ็ดหลักสี่มีเท่านี้มันเหลือสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ สี่ห้ากับสี่แปดฮะ มีแต่ตัวบ่ได้บาทนี่
ข่อยว่าสิบ่มาตัวนี้
มันยั่งอะไรได้
นะ
ตัวเก่าข่อยว่าเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดข่อยว่าสิมาอยู่เด้
เจ็ดเก้าเตี้ย
อืม
มาคือกันมาน้ำกันนะ
สามเจ็ดเก้า
อืม
ครับเลข เลขคู่หนึ่ง
แต่ว่าคิดว่าสิเอาศูนย์ใส่
ใส่เนาะบาทนี่เจ็ดตัว เอาอีหยังอีกบาทนี่
โอ้ ย จะ
มาแล้ว
อีหยัง
ว่าแต่ว่าสิไปหามามาเห็นกันแล้ว
แม่แปง
แม่แปลง
เพิ่นมาพี่ก่อน
อืม
ปู่เราบ่ให้ข่อยไปแล้วว่าอยู่นี่แล้วว่าซั่นเพิ่นมาหาข่อยเอง
อืม อืม
เจอแล้วพี่น้องเอ้ย ถือกหลักล้านนะครับถือกเสียดล้านเมื่อกี้นี้ครับ
แม่แปลงงวดนี้เราก็ได้หลายเด้
แม่แปลงก็ไม่พูดมากเขาดีนะครับนะ
อืม
ได้
เอาเฮ็ดจั่งใดสิ
เดี๋ยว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 ขอยคิดพ่อแล้ว
เฮ็ดจั่ง
นั่นนะครับ
เอาคิดพ้อแล้วพะนะ
ผู้โชคดีกำลัง
คิดพ่อแล้ว
พี่น้อง
ลงรถมานะครับพี่น้อง
เอาจีจีไม่คอยเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นผู้แทนเบื้องน้ำกันเด้อครับนะ
จีจีพะนะ
จีจีมีมาผู้ขาย
นั่นเลยครับอยู่หันเด้
ใส่
หาใบก็มี
แม่น
ป้าดก็มีแต่สุดแต่คอย
สุดหาใบก็มีครับ
จีจีมีแต่ มีแต่ชุด
แม่นบ่ล่ะเขาจำรถผิดแม่น
ตู้เสียน แม่นี่แมนแมนโยแมน
แม่นเล่าละเสีย
มาพี่จะข้าวในเด้อค่ะจักเบิดเบิดเดียว จีจี
จีห้าจีแปดจีจี
ครับซึ่งตอนนี้ผู้โชคดีนะครับของเต็มรถเลยนะครับผม
จีจีห้า
จีจี
โอ้นนะครับ เฮาก็ค่อยถ้าไปเบิ่งไปฟังน้ำกัน
เอาเอาเอาสี่สาม
เอาสี่สามสี่สี่บ่มีดอกพี่น้อง
สี่สี่บ่มีเอาสี่สามแล้วบัดนี้
เอาสี่สาม สี่สี่บ่มี ใส่สุดหาใบเจ้า โอ้พี่เดศูนย์สี่สี่แม่รัด
โอ้ บ่ท่านได้ใจสู่
อันนี้คืออัน เกรัตมณีเด้อจ้าเด้อ
เอาอัน
รัตมณี Channel เพิ่นซื้อเพิ่นเสียง เบิ่งเพิ่นเสียงเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง
สองใบ
อันนี้เพิ่นเสียงมากก็คือสี่เก้าหกหนึ่งสี่สาม
ค่ะ
คือหลอดมา
เป็นหยังเลขมาแต่ไสนี่
ฟาด
เลขมีที่มาบ่
น้องบัวบาน
บ่
เมดแล้ว
บ่
เขาหอดอัน
ที่สามแมน
บ่
เออ คือหลอดมาหอดเจ้า
เอา
นี่ไงยั่งอยู่
เป็นจังซั่น
เอาทำไมนี่ศูนย์สี่สาม
โว้ยฮอดหลายพุ่นอ่ะ
เออนั่น
หลายเป็นกระตัก
ทีมงานนั่นมากกะสิเมดพอดีแล้วนะ
โอ้บ่เขาเจ้าได้มาบ่
โอ้ยนี่เอาเลย
เดี๋ยวใบภูมิเพิ่น เฮาจังค่อยสิได้
บ้านน้องบัวบานเขาเจ้า
เขาเจ้าได้เลขตัวนี้มาบ่
ตัวนี้ล่ะนี่ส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 ามสามสี่
ทีมนี่บ่ โอ้ยเขาเจ้า
เขาเจ้าสิเอาน้ำมาถวาย
ซื้อน้ำมาถวาย อืม
บอกเออพระอาจารย์จังบ่อยู่
ก็ไปกวนเพิ่นบ่ได้
อืม
ก็
กัดไว้นี่กัดบ่เป็นหยังดอก
อืม บ่เป็นหยังดอกเด้
อืม เวลาเรา
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
เอาบัดนี้
หนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งจังสี่ก็ได้
เจ็ดห้าหนึ่ง
เออ แต่ว่ามันก็บ่มีที่อยู่นี่ใส่ หาหาหา
นี่
ใส่
นี่ นี่เจ็ดหาง
เอาไว้นี่ก็ได้เอา เนี่ย
อืมคืออยู่
อันศูนย์หลายๆตัวนี่เลขบ่งามนี่ดิมันมักออก
เออศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
อืม อืม
ห้าหนึ่งพี่น้องเลขแต่เก่าเลขยังสี่ละถือรางวัล
อืมอืม
แต่เก่าแบบนี้ละ เอาพี่น้องเพิ่นมาแต่ทางใดน้อบัดนี้น้อ
มาแต่ใส่เนาะจ้า
มาแต่ทาง้ใดน้อค่ะมาแต่ทางโอ
โอ คนก็เป็นตาโซก้ตาหมานแท้
คือเป็นตะ คือเป็นตะมาแต่ไก่แท้น้อบัดนี้ ยังยังเต็มรถอยู่พุ่นไปไปไปขนซอยกันบัดนี้โอ้ยไปไปไปพุ่นน่ะ
คนถือเป็นล้านพุ่นเนาะ
แม่ มันนี่
เครื่องลักล้านเนาะ
ถือกลักล้าน
จุดของเราสามหม่อง
แล้วสิไปไปเหรอติไปเฮ็ดไว้หรอบ่
แล้วไปแล้วไปแล้วมาสิไปแล้วสิไป
อืม เอาพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ ทีมงานเพิ่นมาทำบุญจ้า อ่ะซอยกันผู้ละตีนผู้ละมือ <laughs> ถือเลขหลายพี่น้องลักล้านพุ่น เข้าเจ้าพากันถือกหลาย ถือกหลายกับท่านน้ำกับอยู่เย็นเป็นสุข ถือกแท้ๆ